สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม Rainbow Six part ที่ หกสิบสี่ กันแล้วไม่ได้ใช้รับชมกันเลย โอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กับด่าน สถานทูตฮะ ธนาคารไม่ใช่สถานทูตบ้าเปล่าสถานทูตเป็นอีกแบบหนึ่งนี้ธนาคารเข้าใจอยู่เนอะ คุยกับตัวเองใช่ไหมเนี่ยใช่อ่ะ คนบ้าครับจะไปสนเลย คนบ้าคุยกับตัวเองไปอย่างนั้นแหละเนาะอืม <laughs> บ้าจริงอะเนี่ยอยากไปตรวจแล้วตัวเองบ้าวะเออถ้ารู้ตัวเองบ้าก็รู้ สรุปตัวเองบ้าหรือไม่บ้าคุยคนเดียวได้ นั่นน่ะสิ เอาออกอีก ต้องบ้าขนาดคุยคนเดียวได้เนี่ย
Secure the area. Keep the bombs protected.
ต้องบ้าขนาดไหนเนี่ยคุยคนเดียวได้ ยอดจริงๆ คอมเมนต์แทบไม่มีสักคอมเมนต์
Op four located a bomb. Protect it.
เลยไม่มีอะไรจะพูด อันนี้เริ่มจะบ่นแล้ว เสียง ของเจ้าอยู่แถวนี้
Ten seconds. Five seconds left. Op four has located a bomb.
Planting the toxins.
มาครับ ป่าโดนแบบนี้ ไปก็ได้ครับพี่ ขอโทษครับผมจะไม่รังแกคุณอีกแล้วครับ
Fifteen seconds left. Ten seconds left. One op four remaining. Op four eliminated. Mission successful.
<laughs> น่ารักเชียว ปาไปทุกอันครับ ระเบิดพิษอะปาไปทุกจุด ประเด็นอะไม่โดนใครสักจุดเลย เขาเล็งเราเลยด้วยซ้ำลูกน้องช่วยเชียร์แล้วครับ เอาจริงนะตัวโดนผมเล่นไม่เป็นครับ เล่นแล้วปวดหัวปวดหัวตัวโดน เออ แล้วตัวนี้อ๋อตัวใหม่ โอเค เดี๋ยวตัวใหม่วันหลังเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อครับ
Protect the bombs.
Time to armor up.
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
แปะตรงนี้เลย
Ten seconds to insertion. Be advised, Op four has found a bomb. Down to five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Changing mags.
ระแวงทุกด้านครับ เห็นว่าไม่ปิดก็กะว่าจะกระแทกให้พัง
Prepping needles.
Targets detected! First floor!
ใจเย็น
I found one. First floor.
เดี๋ยว
Hostile found!
Impact out.
I found one! First floor! Hostile. Target detected.
One Op four remaining. Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
ฝ่ายบุก ตัวนี้ปืนดีครับ ปืนก็ดี เข้าตัวนี้ไปแล้ว ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไงอยู่ มีใครเล่นเล่นตัวนี้แทนก็ได้อะ ได้เหมือนเหมือนกันครับ
We need to locate a bomb.
เกมนี้ชนะก็คือจบ แต่น่าจะไม่จบง่ายอะไรขนาดนั้น แล้วก็อยู่ชั้นใต้ดินในความคิดหายของทีมเราเนี่ย
Ten seconds. Five seconds to go.
ไงชั้นใต้ดิน
Your drone has found a bomb. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have located a bomb.
Ready to breach.
You must recover the defuser.
Enemy down!
ไม่ได้อยู่ข้างในเลยนะ
Op four last operator standing. Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
รอครับ เดี๋ยวเข้ามา
Op four neutralized. Mission successful.
ชนะแบบขาวสะอาด เฮ้ย ปืนเท่ ดำแดง สวยดีครับ มีแต่ปืนเท่ๆสวยๆทั้งนั้นเลย เหมือนของเราของแจกฟรี โอ้โห สามสิบเซนยังไม่ได้อีกเหรอ อะไรครับ ช่วยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย